งมงายเสียงมา
เฮ้ย
เฮ้ย ขนลุกเลยนะ
ทำไมทำไมพูดคำว่างมงายแล้วเสียงมาเพราะอะไร
ลองพูดดู
งมงาย
โอ้ยหนักขึ้นหนักขึ้นเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูเองเออ
ใครอ่ะต่อยดีๆพี่
งมงาย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่พี่เราคุยกันง่ายๆ
โอ้โห
ลุง
ครับ
เมื่อวันก่อนอะ ที่ผมได้เข้ามาหาคุณลุงอะ
อ่า
แล้วลุงก็บอกว่าตึกของผมอะ
อืม
มันมีผีอะ
มัน ผมมานอนนี่แต่กลางคืนมีคนเดินอยู่แถวนี้ แต่ไม่เห็นตัวนะ
ลุงนอนตรงไหนลุงลุงนอนตรงไหน
นอนข้างบนนะ
รู้สึกได้หรือว่าได้ยินเสียง
แต่ รู้เลยที่เห็นเลยเลยตื่นมาประมาณตีสองอ่ะคนเดินกัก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 ตามป่าเนี่ยตามเนี่ย
แล้วเห็นเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแต่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวแป๊บนึงป้าจ๋าป้า พี่คนนี้ก็คือจะเป็นเด็กของคุณลุงใช่ไหม
เออเป็นแฟนเป็นแฟน
อ๋อเป็นแฟนนี่ฮะโอ
นี่ว่า
นี่ฮะ
เคนี่ฮะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ที่ชื่อเดือน
พี่เดือน
โอเคพี่เดือนพี่เดือนจ๋าแล้วที่บอกกับผมมาว่าได้ยินเสียง ของผู้หญิงอะฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
มันเหมือนกล่อมเด็ก
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงอืม
จำได้ไหมว่าเสียงประมาณยังไง
มัน
มัน
สำเนียงหรือเอ
เออเออทำนองกันนะเ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมีอยู่คืนนึงเหมือนเหมือนกับว่าโต๊ะหน้าบ้านอะหน้า
อ
อ่า
ห้องอะมันเหมือนมีแบบเด็กมากระโดดเล่น
เหรอ
เออเด็กมากระโดดเล่นดังโต๊ะดังปังแล้วเช้าตื่นขึ้นมายอดโพอ่ะก็ไม่วางยอดอ่อนๆก็วางอยู่บนโต๊ะยอด
โต๊ะโต๊ะข้างนอกเนี่ยเหรอ
โต๊ะหน้าบ้านอะหน้าห้องอะ
อืม อืม
โอเคสรุปเลยกันว่า
อ๋อ
สถานที่แห่งนี้มีผีใช่ไหม
มัน
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีเออ
มันก็ห้าสิบห้าสิบ เราพูดไม่ได้อะเรามองไม่เห็นตัว
ก็คือก็คือจะพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้
ใช่เลย
เรามองไม่เห็นตัวเนาะ
แต่คิดว่ามีแน่ๆ
มี
อืม
โอเคทุกฝ่ายหยุดสร้าง กลับมาอยู่ออฟฟิศเก่ากันดีกว่า
เฮ้ยไอ้จัก
ฮะ
อันเนี้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคือถ้ามึงเนี่ย
ผมหยุดทำแล้วเนี่ย
นี่พี่หมดไปจะสิบล้านแล้วนะตั๊กเฮ้ย
เราหยุด
ขอบคุณจริงๆครับเสียต้อย
โอ้ตั๊กเอ้ยมึงจะให้พี่เอาเงินมาทิ้งอย่างนี้ได้ไงวะบริษัทเอ้ยมันไม่ขึ้นอยู่ที่วิญญาณตั๊กเฮ้ยแต่ว่าพี่นะ เชื่ออย่างหนึ่งนะ
ครับเชื่อว่า
มันอาจจะมีแต่ว่าเขาจะไม่มาทำอะไรแบบ
อืมเขาไม่มารบกวนหรอกเขาจะมา
ใช่เขาจะมาดูแล
ใช่
ดูแล
มาดูแลเราคิดว่าเป็นแม่โพ
อืม
อ๋อ
แม่โพแม่โพล่มโพอ่ะ
ผมคิดว่างั้นนะเขาอาจจะมาดูแล
ก็นี่ก็พูดอยู่ว่า
ของเครื่องไม้เครื่องมือมีอยู่
ไม่ได้มาทำอะไรมาทำมาหากิน
อืม
อืม
มาอาศัยอยู่ทำมาหากินก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรผมก็นอนอยู่ก็ไม่เห็นนะ
สองคนเนี้ยใครกลัวมากสุด เอางี้
ผมไม่กลัว
คืนนี้
ไม่
ท้าให้อยู่ที่นี่คนเดียว
ไม่เอาไม่เอา
แต่ผมอยู่
ไม่เอา
ถ้าผมจะมานอนด้วยอ่ะ
เอา
กับพี่
เอาเลย
ไม่เกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยวตั๊กลุงบอกเอาเลย เฮ้ยคืบหน้าไปเยอะ
โอ้จะเสร็จแล้วเนี่ย
เออคืบหน้าไปเยอะ เห็นป่ะ
อันนี้คือครัว
มาดีมาดี
อันนี้ครัว
อ่า
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้หนู ทำอะไรกันน่ะ
ขูดเลขอยู่พี่แป๊บนึง
ขูดอะไร
ขูดเลขพี่เขาบอกให้ขูดเลข
งานการงานการไม่ทำกันแล้ว
อย่าบอกนะแบบ
โอ้ ย ผมขูดเลขอยู่พี่พี่มาทำอะไรกันเนี่ยวุ่นวายแป๊บนึงดิขอเวลาก่อน
อุ้ยกะฮาตัวเดียวเลยก้อย
ไอ้แบม
ไปพี่
เฮ้ย
ขูดเลขอ่ะเขาต้องเอาแป้งอ่ะไปถูกับเสา
ก็นี่แหละไม่ใช่เสาเหรอนี่ก็เสาไงพี่
ไอ้หนู
ทำไมอ่ะ โอ๊ะ
หน้ามันขาวหมดแล้วลูก
อ๋อเมื่อกี้ผมอยู่ชั้นล่างพี่
อ๋อ
ชั้นบนเขาเทลงมาโดนหน้าผม นี่รอทอดแดกแล้วเนี่ย
ฮาฮาแบบนี้ไม่น่ารีบลาออกเลยลูก
ไอ้แบม
โอ้เอ้ยเอ้ยเอาแป้งมาทาไปตั้งกันเว้ย
พี่ โทษนะพี่
เออเออเออไม่พี่พอดีว่า
เดี๋ยว
เอาเข้าเรื่องเลยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มึงมึงมึงเตรียมน้องมา
คือ
ฮะ
มึงเตรียมน้องมา
ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ช่องอื่นๆ
อืม
โคตรคูลเวลาเขาจะมาดูตึกกันโอ้โหท่านโอ๊ตปราโมทย์คือแบบเอ้ยเขาจะคุยเป็นเรื่องเป็นราว
เขา แล้วเขาแต่งตัวดูดีด้วย
มึงดูกูดิเจ้าของบริษัทแต่มึงแต่งตัวกูแบบนี้
แต่เราไม่ใช่โคตรคูลไงพี่เราบริบูรณ์ไงเรา Joker Family พี่ใช่ไหมโอ้ยโอ้โหหน้าไม่เล่นเลยมาอะไรวะ พี่เขาบอกว่าพอดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไร
ผมก็เลยมาขูดนี่ไง
เลขอะไรวะ
เด็กกำลังจะขึ้นเลยเนี่ยสามสามเก้าเก้าเบอร์ตองอ่ะที่พี่ตั๊กชอบอ่ะเนี่ยขึ้นกำลังขึ้นเลยเนี่ยพี่
หวยเหรอ
ก็มันเลือกเอาพี่ดูดิมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง
มันไม่มีมึงจะงมงายเลยวะ
ๆงมงายอะไรพี่ใครจะไปงมงายอะไร
เสียงมา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะเห็นไหมได้ยินไหมล่ะทุกคนได้ยินนะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยตอนนี้บ่ายสอง
อ้าวพี่
ผีพ่องบ่ายสอง
ตอนกลางคืนเขาไม่สะดวกไงเขาติดธุระเขาเลยต้องมาตอนเช้า
เฮ้ยเดี๋ยว
งมงายเสียงมา
เฮ้ยสมมติว่าถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่เดินไปผีมันจะร้องอยู่อย่างนี้ไหม
เออ ก็จะน่าจะเจ็บคอนะผมว่า
ไหนลองพูดอีกทีไหมพี่งมงาย ผมว่ามันหิวแล้วพี่ตอนนี้ สงสารมันพี่มันร้องหิวเลยมันไม่ร้อง
เดี๋ยว
หัวทิ้งอะไรหรอก
เสียงใครร้องผู้หญิง
ไอพี่ลองไปดูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูเองเออ
ใครอ่ะ
ต่อยดีๆพี่
งมไง
พี่พี่พี่เตรียม
ตุ้งนิ้ง
ใช่ตัวเอง
ตุ้งนิ้ง
เมื่อกี้ไม่มีน้ำเลย
ตุ้งนิ้งเป็นอะไรลูก
เมื่อกี้พี่
ตุ้งนิ้งร้องไห้ทำไมลูก
พี่แบมบอกว่า
ตุ้งนิ้งไอ้ตั๊กตุ้งนิ้งร้องไห้
ดูดิ
เมื่อกี้
น้ำตาเต็มหน้าเลยอ่ะเสียใจอย่างหนักเลยเนี่ย
ตุ้งนิ้ง ตุ้งนิ้งเป็นอะไรพวกพี่เป็นห่วง
ผัวหนูทิ้ง
เดี๋ยวจริงอ่ะ
จริงๆพี่คือผัวผัวหนูบอกเลิกเพราะว่า
อุ้ย
เลี้ยงไม่ไหวกินเยอะเกิน หนูก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยแบบมาลมา
กะจะไปกินผัวด้วยนะจริงๆคือเขากินเยอะมาก
อืม
ถ้ามันไม่บอกเลิกหนูก็กินไส้มาแล้วเมื่อคืนอ่ะ
เออ
มึงนี่ก็แต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวนะ ออฟฟิศเก่าเย็นๆมึงไม่ร้อง
ไม่อยาก
มึงมาร้องกับฝุ่นเยอะๆฮะ
เนี่ยบังเอิญจริงหนูแบบหนูตั้งใจจะมาร้องไห้วันนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกพี่จะมาด้วยไง
จริงป่ะ
อยากร้องไห้คนเดียว
งมงาย
เฮ้ยเรารีบขูดเลยรีบขูดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเล่นไม่ออก
ไม่ตลกไงตรงนู้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เร่งเร่งเลยเร่งเลย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยต้อย
งมงาย
ร้องไห้ร้องเปียกอีกเหี้ยกูเนี่ย
เฮ้ยเป็นแรงหนาเนี่ยฮะ
เปียกไปหมดแล้วพี่
พี่ต้อย
แบมว่า
หน้าพี่เลอะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล้างได้
ไม่พี่คุยกันง่ายๆ
อืม โอ้โห ไอ้ตั๊ก เมื่อกี้มึงยังบ่นอยู่เลยว่าโคตรคูลเนี่ยเขาดูแบบว่าคลาสดู high-end แล้วมึงดูมึงเล่นกับกู ฮะแล้วมึงลาดหัวเนี่ยโอ้ยเหี้ยหัวชาเลย
โอ้โหเหรอต้อย โอ้ลาดหัวชาเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ว่านะ ไอ้ผนังปูนอะไรเนี่ยที่มันเนี้ยบเนี้ยบเรียบเรียบ
เข้าเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เข้าเลยเหรอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเลย
มึงไม่เคยดูก็มาดิครับเหรอ ฮะ
ไม่มีตรรกะอะไรเลยเข้าเลย
ตรรกะไม่มีอยู่ในวงการนี้
เอาหอเป็นอย่างนั้น
เออ
เข้าใจป่ะเฮ้ยว่าแต่ว่าผนังเรียบเรียบเนียบเนียบเนียนเนียนอย่างเงี้ยมันใช้ปูนอะไรอะ
เป็นอย่างนั้นเอา
พี่ต้อย
ตั๊ก
อะไรครับเนี่ย
ต้อยชอบเนียนๆแบบนี้เหรอฮะ
พี่ชอบเนียนๆแบบตั๊ก
ผมจะบอกให้ถ้าเกิดพี่ต้อยนะชอบแบบนี้นะฮะ
อ่า
นี่เลยครับผมปูนลูกดิ่ง skim coat ตาลูกดิ่ง
แล้วไงต่อปูนลูกดิ่ง skim coat มันดียังไงลงรายละเอียดให้พี่หน่อย
ดียังไง
บอกมาให้หมดอันนี้ต้องบอกมาให้หมด
มัน มันดีมากแล้วกัน
อ่า
อ่า
เพราะเราใช้ปูนลูกดิ่ง skim coat ตาลูกดิ่ง
เอาเอาจริงนะ
คือจำคำเดียวเลย
มึงจำไม่ได้ มึงจำไม่ได้
จำได้แต่เพียงว่าปูนลูกดิ่ง skim coat ตาลูกดิ่ง
อ๋อ
คุณสมบัติเขาเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยนะครับว่าถูกใจผมสุดๆเลยนะครับหลังจากที่ช่างฉาบผนังเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเห็นพวกเม็ดทรายบนผนังไม่เรียบหรือพวกรอยตามดต่างๆเราต้องให้ช่างเก็บรายละเอียดให้ผนังของเราต้องเนียบที่สุดด้วยลูกดิ่ง skim coat เลยนะครับหลังจากนั้นจะทาสีทับสีก็ขึ้นสวยและไม่เปลืองสีเหมือนกับผนังห้องที่เรายืนอยู่กันนี้นะครับฉาบตกแต่งด้วยปูนลูกดิ่ง skim coat ก่อนจะมาทาสีทับนะครับหรือจะติดวอลเปเปอร์ทับก็ทำได้ทำให้วอลเปเปอร์เรียบสวยด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับใช้งานกับผนังเปลือยและผนังคอนกรีตก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับใช้ฉาบผนังได้ทั้งภายนอกและภายในหลังจากที่เราฉาบก็จะได้ผนังที่เรียบเนียนไร้รอยตะปุ่มตะป่ำไร้รอยผนังแตกลายงาเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านจ๋า
เออ
ออฟฟิศของเราเนี่ยที่มันเนียนแล้วก็เรียบสวยงามแบบนี้นะ
อืม
ก็เพราะว่าปูนลูกดิ่ง skim coat ตาลูกดิ่งพี่
อ๋อ
ตักเดินออกได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิมึงเอาอะไรมึงอยู่วงการมึงต้องให้กูพูดให้จบเออกล้อง
รอบหน้า รอบรอบหน้าไปทำสคริปต์แล้วไอ้เหี้ย
กล้องจะได้รับหน้ามึงว่าเอ้ยอะไรแล้วมึงค่อยเดินโอ้ย
ใจผมนะผมพูดตรงเลยนะ อยู่กันเยอะแบบเนี้ย กลัวกลัวเดี๋ยวนี้ก็จะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่
ผีไม่กลัวละ
กูไม่กลัวผีแต่กูกลัวพวกมึง
เออ เปลี่ยน
ไอ้นี่เดี๋ยวเออเดี๋ยวมาเพิ่มปลั๊กไฟ
เออ เออ
มาเพิ่มเออสายไฟมาเพิ่มโต๊ะเฟอร์นิเจอร์
เออ เฮ้ยแต่ว่าเวลาพี่เพิ่มอะไรเนี่ย คือสุดท้ายเลยนะไอ้ปูนเนี้ยมันเก็บความลับมึงได้ไหม
เนี่ยตั๊กเดินออกไปได้แล้วโอเคไปเจอกันพี่ต้อยโอ
เออ
ความลับเยอะด้วย
เค
แต่เขางอนแล้วเห็นไหมล่ะพี่
นะเรา
อะไรอ่ะ
ความลับเขาเยอะด้วยพี่ไป
เออความ
เฮ้ย
อามเขาอะ
ลับเยอะด้วยนะ
เอางี้นะเดี๋ยวมึงไปเรียกไอ้ชัยเรียกพี่ลูกเกดมา
อ่าฮะ
เพราะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนแปลนข้างหลังบ้านหน่อย
โอ้โห
เออเป็นไรพี่ข้างหลัง
ยกใหม่หมดเลยเหรอ
ไอ้ข้างหลังเนี่ยทีแรก
ปกติเป็นสวน
เออพี่จะไม่เอาสวนละ
เป็นสวนจะเป็นอะไร
พี่จะเอาเป็นเหมือนที่นั่งสมาธิของพวกเรา เพราะพวกเราต้องมาทางธรรมะละ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี ต่อไปเนี่ยลูกค้าตัวไหนจะเข้าโอเค
โอเค อันนี้หมดคิวของพี่ต้อยแล้วครับก็วันนี้นะครับทุกคนก็ถ่ายตามสคริปต์เป๊ะเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ตั๊กกับพี่ต้อยที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับเดี๋ยวผมไปหาผ้ามาเช็ดก่อนครับ
งมงาย งมงาย
นี่ฮะ ต้นโพที่ว่าครับผม
สำหรับล่าท้าผีในค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะส่งคุณตั๊ก
ครับ
บริบูรณ์นะครับมามาทดสอบนะฮะด้วยตัวของคุณตั๊กเองนะครับว่า ออฟฟิศใหม่ของเราเนี่ย จะมีวิญญาณจริงไหมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ออฟฟิศใหม่ของเราก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ เราจะถอยหรือเราจะเดินหน้าต่อฮะคุณตั๊ก
ถอยถอย
<laughs>
ไม่ใช่เรื่องของผีนะพี่ตั้งของพวกเราอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนเนี้ย มันถอยไปเยอะมากเลย
โอ้ตายแล้วเราเราต้องการอะไรสนับสนุนอีกไหมลูกค้าอะไรอีกไหม
ทุกภาคส่วน <laughs> เรียกได้ว่ามหากาพย์กันเลยทีเดียวคือเมื่อตอนแรกๆเนี่ยอ่ะเราคุยกันเสร็จแล้ว
<laughs> อ่า
ว่าเราเนี่ยจะมาสร้างตึกกัน
เออ
แบบกันเสร็จแล้ว
เออ
นะฮะเสร็จปุ๊บคุณต้อยก็ไม่ชอบ
เออ
คุณต้อยต้องการที่จะรับแสงแดด
เออ
คุณต้อยก็ต้องมาย้ายห้องกันอีก
เออ
มันก็เลยทบต้นทบดอกก็เลยจะพูดว่า มึงไปซะมึงไปซะ ประมาณนี้
โอเค
<laughs> เพราะว่าเรา
โอเค เออ
ไม่คุยกันให้จบ
เออ
เป็นความรู้เลยเดี๋ยวนี้
เออ
อันเนี้ยเป็นความรู้เลย เราต้องคุยกันให้จบมึงต้องคุยกันให้จบ
แล้วมึงไม่มีใครมาถามกันไงว่าเออเฮ้ยมานั่นนู่นนี่นั่นน่ะแล้วพอพี่มาแล้วเป็นไงพี่ก็บอกเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ว่ะตรงนี้ไม่ดีว่ะตรงนู้นยังใช่ไหม
ฮะ นั่นแหละ
เออ
นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละมาถึงปั๊บไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนู้นก็ไม่ได้ไอ้ต้อยไม่ขึงกันทั้งนั้น